มากินข้าวนะจ๊ะเนาะเี่เน,เน,น้องะเหี่เมืองคานนะจ๊ะเนาะซอยนี้เ,เ,เป็นซอยร้านอาหารนะจ๊ะ เสริมขอะไรมาเชียร์า ปจีกามาซากว่าหรือปจีกมาซาอันนี้เป็น ปลาบุกุเบงะเชอรี่ปลาบุกุเบงเราเดินมาประมาณสองกิโลนะจาะนี้นรับ เรามาถือชายหาดแล้วเย่อาลิเวเชลีเจตุปะอูบ oh yeah. us, video, ิเอออีซีเรากลัวเราหลงทางนะจ๊ะเนาะอันยามาน่มันมาง่ายอยู่พี่น้องตระบ้านยามือรู้สึกว่ามันสิเมื่อยยากอยู่เนาะเพราะว่าจอดรถไปไกลั้งสองกิโลเนาะอันนี้เราไม่รู้ว่าเรามาตรงไหนนะอุ้ยพี่กัน สซเว่ดีฟู้ส์ตะเวอเว้อันนี้เป็น <c oughs> ตึกเป็นภาพวาดเนะเจ้าเนาะ